สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะคลิปนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปเบิ่งบรรยากาศการจ่ายตลาดเนาะเราซื้อของมื้อนี้นี่คือจะเตรียมไปเอ็ดเอ่อโรงทานนะคะเพราะว่ามื้อนี้นี่คลิปนี้นี่เป็นบุญอยู่วาริชภูมินะคะเป็นบุญผะเหวดนะคะทุกคนตอนนี้กำลังเตรียมของเนาะจะมีนี่เลยนะคะต้มน้ำกระเจี๊ยบนะคะนี่ฟดบๆๆเป็นตาแซ่บบ่นะคะน้ำกระเจี๊ยบแล้วก็จะมีน้ำโอเลี้ยงนะคะทุกคน
เดี๋ยวที่จริงใจ
แล้วก็จะมีนี่ผัดเส้นนะคะ ตอนนี้คือคุณยายแจ็คเนี่ยกำลังเตรียมไข่ไว้นะคะ ตอกแล้วแล้วก็อันเจียวเซตเป็นคือจั่งไข่เจียวนะคะทุกคนอันนั้นก็เตรียมกระทะอิหยังเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้ผัดเส้นทั้งหมดเอ่อประมาณสามโลนะคะ คุณยายเพิ่นอยากเฮ็ดโรงทานเส้นนะคะ ส่วนอีแม่นี่จะเฮ็ดโรงทานน้ำนะคะ ส่วนอันนั้นนี่เป็นอ่าลงมือนะคะก็เฮ็ดร่วมกันทั้งทีมงานนี่แหละค่ะทุกคนมาเอาบุญนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะทุกคน อันนี้เป็น อี พี แรกนะคะ บุญวาริชนี่อีหล่าสิลงหลาย อี พี อยู่จั่งใดฝากติดตามไว้ก่อนเด้อนะคะทุกคน อันนี้ของต่างๆนะคะที่เราเตรียมนะตอนนี้คือนานันกำลังปรุงรสชาติของน้ำอ่าที่เราจะไปผัดเส้นนะคะทุกคนนั่นจะเป็นการแบบสูตรนั้นนี่จะปรุงน้ำก่อนนะคะก่อนที่จะเอาเส้นลงนะคะ
ครัวจำเป็นที่หลังบ้านคุณยายเลยค่ะวันนี้เฮ็ดเฮาเฮ็ดโรงทาน
ทุกคนปรุงจนได้แบบ
ผัดเส้นสูตรนานัน
รสชาติที่พอใจก่อนประมาณนี้
วันนี้โรงทานน้ำกระเจี๊ยบน้ำโอเลี้ยงแล้วก็เป็นผัดเส้นนะคะอันนี้คุณยายอยากกินผัดเส้นเนาะอันนี้
เพราะมันมีอยู่สามหม้อ
อ๋ออันนี้เราทำน้ำอันทีเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
น่าจะพอไม่พอเราก็ทำใหม่ก็ได้ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเส้นมัน
มันจะเละ
มันจะเละแล้วก็กะปริมาณเอาค่ะ ตักออกก่อนถ้าไม่พอเขาจะเติมได้นะ
เคหรือยังถ้าเคี่ยวโอเคแล้วนั่นก็จะ
ไปเลย
เริ่มเอาเส้นมาลงนะคะมื้อนี้เรากระทะน้อยโพดนะคะ ก็เลยได้เอ่อใช้เอ่อเวลาในการผัดนี่ประมาณหลายรอบอยู่ค่ะประมาณ สามสี่ รอบนี่แหละค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อค่ะ
เฮอย้อยเฮอยัง
ไปเลยลงไปเลย ไม่ต้องใส่ไข่ทีหลังหรอก
อีกสามยก อย่างเส้นโดยยายแจ็คค่ะ
คนชมกันก็พอดี
อืมผสมกัน
เราเดี๋ยวมันฟังตุนฟังฟาร์มนะจ้ะ
ของใส่โพกมาเอ็ดกินยำอีกแล้วจ้าวันนี้ อืมเป็นมือคุณยายแจ็คคนสวย แต่ทรงผม
ทรงผมไม่สวยเลยยังไม่สวย
ยังไม่สวยเพราะว่ายังไม่สวย
เออทรงผมยังไม่สวย ยังไม่ทำได้อยู่
มาชาติก็คือจัดก่อนเพื่อน
จัดก่อนเลยเพราะว่า
หิว
หิว
โอ้สวยมาก
ถ่ายรูปง่ายๆไง
แล้วนั่นก็คือกินน้ำเก๊กฮวยเพื่อความมีแฮงค่ะคุณยายแจ็ค
เพราะความมีไง
คุณยาย เออลำดวนก็
ได้งามแล้วพาประเทศมาลำซิ่งเฮามา
นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือ กินบุญแบบครอบครัวก่อนนะคะ จังสิไปม้วนในคลิปต่อไปทุกคนอันนี้ก็เอสเตรียมเอสข้าวปุ้นให้คุณยายนะคะนี่มีน้ำมีนาดาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเบิ่งคนบ่เห็นนะเพิ่นเนาะก็ลูกเราก็เป็นแบบนี้คน
ป้า ดน้ำยา
มันเปลี่ยนมันเปิดประทานก่อนเนาะ
ปลานิ่นตีนไก่ลูกชิ้นป่าครบนะคะ
คนเราเบิ่ง
นี่นะให้คุณยายนะคะนี่ มีพัดเส้นที่เราจะไปเอสอันลงทานกับน้ำกระเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวให้พาทุกคนเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศได้นะ นี่ อันนี้เบิ่งยำจัดเต็มนะคะ ผู้ใดยังมากินบุญน้ำกะ มาได้นะคะ แต่คลิปนี้ออกไปคือบุญแล้วแล้ว <laughs> มาปีหน้าก็ได้นะคะ คลิปนี้ออกไปคือบุญแล้วแล้วนะคะเดี๋ยวให้คุณยายกิน
อร่อย
อร่อย
กินไปเผ็ด
แม่ครัวมันจมเกี่ยวกับทรงผมคนมองงาน แต่ก็สวยด้วย เอฟซี
ทรงผมบ่งามเว้ยนี่เรากินเฮ็ดแล้วแล้วจะว่าไอ้ทรงผมงาม
สวยธรรมชาติ สวยธรรมชาติ
ทรงผมบ่งามเลย แล้วเวียกเบิดละจังจะเฮ็ดแล้วจังลงไปเที่ยเดียว
เขาเรียกว่าคนสวยทำยังไงก็สวย
แล้วไปถ่ายรูปอยู่เตอยู่วัดพุ่นเอา
อืม
เอาท่าเหียนกันได้ท่าเหียน
บุญบ้านเด้อมื้อนี้มาเด้อมาม่วนนำกัน
อืมบ้าน ม่วนม่วนม่วน กินตีนพี่กินตีนกินตีน
ก็จะเบิ่งนั่นอยู่เด้อหน้าเวทีเด้อ
หนาอย่าเบิ่งนั่งนั่นนะเบิ่งหน้าเวทีไปถ่ายคลิปหน้าเวทีอย่างนั่งนั่นเบิ่งแล้วออกคลิปน้ำแดง
มื้อนี้นะ
มาทุกคนต้องกินบนน้ำกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวอีลาขอตัวก่อนนะเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาติดตาม อี พี งานบุญน่าจะยาวๆอยู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย